สวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะ อาหารเที่ยงค่ะ อาหารเร่งด่วนอีกแล้วค่ะมื้ออยากกินแกงอ่อมบ้านเฮาเด้อค่ะ มีเนื้ออยู่นิดนึงค่ะ ประมาณ200กรัมได้มั้งเนี่ยหน่อยมีอยู่เด้อค่ะ200กรัมหน่อยก็มาเฮ็ดหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็มีเครื่องปรุงเด้อค่ะ มี ผักชีลาวเด้อค่ะแช่แข็งค่ะ มันหายากทั้งพี่ค่ะหาพอหาได้ก็เอาซื้อมาก็มาตัดหั่นแช่แข็งเก็บไว้ให้กินโดนๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีพริก หน่อยตามกับกระเทียมเนาะหน่อยบ่ได้ใส่หอมนะคะเพราะว่าหน่อยมีต้นหอมนี่หลายแล้วมีทั้ง เกินอย่างนะ ต้นมันนะคะหน่อยก็เลยบ่ใส่หัวหอม มีเห็ดนะคะมีบักบวบแล้วก็มีบักเขือน้ำเดี๋ยวจะใส่บักเขือน้ำบักเขือม่วงเสร็จที่หน่อยเคยเอามาซุปอะค่ะเห็นบ่ค่ะ เอามาซุปเอาเสียมาใส่แกงอ่อมมันสิเป็นไงก็มีข่าค่ะมีใบมะกรูดแล้วก็มีเห็ดแค่นี้ค่ะผักค่ะปลาเข้าไปจัดการเลยค่ะบัดทีนี้ค่ะอยากกินข้าวละปลาค่ะ จากด้วยค่ะก็เปิดไฟหน่อยก็จะเอาเนื้อลงไปลวนก่อนนะคะ หน่อยจะใส่มันไก่ น้ำมันจากไก่อะค่ะมันยังมีเหลืออยู่หน่อยจะใส่ไปเอาไปลวนอันนี้ เอาไปซุปเอาไปลวนเนื้อหน่อย ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นแกงอ่อมแบบบ้านๆนะคะ อยากกินค่ะ หอมหอมว่ะน้ำมันอัน จากรีดออกมาจากไก่อะค่ะหนังไก่มันยังบ่เบิดนะคะหน่อยก็มาเฮ็ดกับข้าวจังซี่แหละ จัดไปค่ะจัดไป รวมพอสมควรแล้วบ่ค่ะโอเคแล้วเอาพริกใส่ลงไปเลยค่ะพริก กับกระเทียมหน่อยตำแล้ว เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวค่ะ เมนูเผ็ดๆแซ่บๆนี่ค่ะกินได้คนเดียวคือแม่ คือหน่อยนี่แหละค่ะ เด็กน้อยกินบ่ได้ หน่อยก็จะเอากระเทียมโอ้ยเป่าพิษข่าตะไคร้ค่ะ แช่แข็งคือเก่าค่ะ เอาใบมะกรูดลงไปเลยเอาไปผัดเลยค่ะ ไผบ่กินเนื้อหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยค่ะเด้อไผบ่กินเนื้อก็เอาไก่ก็ได้เด้อไก่เฮ็ดก็ได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าหน่อยบ้านหน่อยมีเนื้อโดนๆหน่อยจะกินดอกค่ะเนื้อกินอยู่แต่ว่าโดนๆกินเทื่อนึง เอามาเฮ็ดแกงอ่อมเอามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกินกับข้าวเหนียวค่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวค่ะ อันนี้เฮ็ดแกงอ่อมเนื้อไปก่อนเนาะ แล้วก็ เอาน้ำเปล่าใส่ค่ะน้ำเปล่าใส่นิดนึงนะคะ เอาน้ำเปล่าใส่นิดนึง เห็นบ่คะ สีแบบพริกเป็นระยะนี่เราเนาะหน่อย อย่างสีพริกกับพริกไทยนี่เผ็ดคักพริกแน่ ไปที่นี่ หน่อยกับสี ลองให้มันเดือดนะคะหน่อยก็ค่อยปรุงรสนะคะแล้วหน่อยก็สิเอาผักใส่ที่หลัง อันดับนี่หน่อยก็มาหั่นอันนี้ก่อนค่ะ มาหั่นอุ้ยโทษที่ค่ะเสียงดังไปนิด หั่นบะเขือค่ะบะเขือม่วงหนูน้อยๆที่หน่อยเอามาสุปค่อยบอกให้ฟังกันบ่ค่ะ ข้างในมันก็สิเป็นจังซี่บ่ค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเนาะเอาลงไปเอาบะเขือลงไปค่ะเดี๋ยวมันสิดำ หั่นใส่จังซี่เลยค่ะสดๆ ตอนเอามาซุปมันก็แซ่บอยู่เด้อค่ะบ่รู้ว่าเอามาใส่แกงอ่อมมันสิเป็นจังได คันเวลาไปใส่แกงอย่างอื่นหน่อย หน่อยสิเอาบักเขืออีกอันสีหนึ่งสีคือบักเขือบ้านเฮาน่ะค่ะสีเขียวๆจังซั่นน่ะค่ะบักเขือเปราะจังซั่นค่ะ แต่ทั้งพี่หน่วยมันใหญ่เคยบอกให้ฟังเนาะหน่วยมันใหญ่คัก เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาร้ากับผงรสดีค่ะน้ำปลานิดหน่อย ชูรสบ่ใส่เด้อค่ะ เพราะว่า รสดีมันกับชูรสคือกันล่ะค่ะน้ำปลาก็มีชูรส ไผมักก็ใส่ไปเด้อค่ะหน่อยมักสไตล์นี้หน่อยก็ใส่แบบนี้แหละค่ะ เนาะ มักไผมักมันแม่นบ่ค่ะ ส่วนมากชูรสหน่อยสิใส่พวก เมนูตำค่ะ คันเมนูเฮ็ดกับข้าวเนี่ยหน่อยสิบ่ใส่หน่อยสิใส่แต่ผงรสดีพอ ว่าเราก็เอาผงรสดีมาใส่ค่ะ ใส่เบิ่งแล้วค่อยชิมเอาเด้อค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ เคิ่งช้อนโต๊ะเด้อ ประมาณเคิ่งช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มเดือดแล้วหน่อยก็สิใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าค่ะ เห็นบ่คะ น้ำปลาร้าของฟิลิปปินส์คือเก่า บ่ทันได้เบิด เอา ใส่เบิดโลดค่ะ พอกระเทิน เห็นบ่ ใส่ให้เบิดขวด ขวดนั่นสิเป็นจั่งซี้ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ขวดนั่นสิเป็นจั่งซี้ น้ำปลาร้าบ้านเขา ขวดหนึ่งประมาณ 40 บาทค่ะ บ่ถึงกับบ่แพงปานใด 40-50 บาท พอกินได้อยู่เนาะ แล้วก็เอาผักอันนี้ลงไปค่ะ เอาบักบวบลงไป เอาบวบกับเห็ดลงไปค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งไว้แล้ว ว่าที่หน่อยสิเอาอันใบหอมเนี่ยบ่ทันได้ใส่เลยค่ะ แต่ว่าหน่อยสิเอานี่ใส่ไปก่อน ต้นหอมค่ะ เห็นบ่ นึกคำเว้าบ่ถืก เดี๋ยวค่ะ หน่อยไปหาฝามาปิดก่อนเด้อค่ะ แป๊บนึง เอาเด้อค่ะ ปิดฝารอให้มันเดือดมาอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวหน่อยก็สิเอา หน่อยสิชิมรสเบิ่ง แล้วก็หน่อยสิใส่ใบผักชีลาวกับใบหอมนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้แค่นั้นเอง ง่ายๆ ค่ะ แกงอ่อม เดี๋ยวเราก็สิไปโซยกันเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ น้ำเดือดแล้วผักหน่อยสุกแล้ว บัดทีนี้หน่อยก็สิเอาผักชีลาวลงไปค่ะ ผักชีลาวแช่แข็งกันเด้อค่ะ แล้วก็หน่อยก็สิเอาใบหอมค่ะ ใบหอมหั่น หน่อยสิบ่มักน้ำหลายปานใด หน่อยสิมักแบบว่าน้ำขลุกขลิกจั่งซี้ค่ะ เอาไว้จ้ำค่ะ เวลากินข้าวเหนียวเนาะ แซ่บค่ะ สิบอกให้ว่าแกงอ่อม ปิดฝาต่อค่ะ ปิดฝาต่อพร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่ว่าสิซิมนิดนึงค่ะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใด ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวให้หน่อยซิมก่อนเด้อ แล้วสิบอก อือหือย่างแซ่บค่ะย่างเผ็ดเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเนาะบัดที่นี่ค่ะแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮ็ดแล้วแล้วนะคะอ่อมเนื้อแบบบ้านๆนะคะก่อนสิกินนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยค่ะเด้อมื้อนี้สิเว้าซ่าๆย่านหมู่ฟังบ่รู้เรื่องเด้อบัดที่นี้ มาเด้อค่ะน้อง Noy เห็นว่าหิวข้าวแล้วบัดที่นี่ถึงเวลากินข้าวสิเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดแล้วก็บอกว่าซั่วสิได้กินเนาะแม่นบ่ค่ะน้อง Noy น้องสลีชัยค่ะแม่ย่าคนงามนะคะพี่เคลลี่ค่ะไปอยู่เมียฝรั่งสารคามเยอรมนีนะคะปากกาอินเดียนะคะพี่แก้วนะคะลูก900,000ค่ะพี่คุณจิดาพิชดานะคะน้องปลาที่อยู่อังกฤษค่ะพี่ลินพี่เต็มอยู่ญี่ปุ่นนะคะมาเด้อน้องหนูขาวน้องปอมมากินน้ำพี่หน่อยเด้อค่ะเด้อพี่จ๋าเรื่องหลอนๆสามนาดในอเมริกามากินน้ำพี่หน่อยเด้อค่ะคุณพินเยอรมนีมาน้ำเด้อค่ะเด้อ เอาค่ะชายพนมน้ำค่ะบัดที่นี่บ่ลืมเด้อชายพนมเนี่ยเห็นบ่บ่ลืมพี่หน่อยบ่ลืมเด้อค่ะมาค่ะบัดผู้ใดเนี่ยบ่ได้เอิ้นซื้อก็อย่าหน่อยใจเด้อมาเด้อค่ะไปค่ะสิโซยแล้วข้าวเหนียวก็นึ่งไว้แล้วค่ะพุ่นน่ะใส่เบิ้งข้าวเหนียว พุ่นน่ะค่ะข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้วค่ะป้าค่ะโซยเลยค่ะเผ็ดๆแซ่บๆจ้ำจังซี่หน่อยมักจ้ำจังซี่ค่ะ อือหือเผ็ดค่ะเผ็ด น้องจุ๋มจิ๋มเห็นบ่ล่ะมาเด้อน้องจุ๋มจิ๋มมากินน้ำพี่หน่อยกินเนื้อบ่ไผบ่กินเนื้อมันเองขอโทษเลยเด้อค่ะเด้อ อีสะเพ็ดค่ะ อุ้ย แซ่บอ่ะ ผู้ใดเฮ็ดเนี่ยแซ่บแท้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงสดสิได้กินคือเก่า สดสิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน พี่ก้อยอยู่มาจากไหนน้ำค่ะยายจิ๋วแล้วค่ะยายจิ๋วมากินน้ำหน่อยด้วยค่ะ บางยายจิ๋วดำหน้าแต่ก็อยากมีหน้าเด้ อยากเห็นหน้าเป็นยายจิ๋ว อยู่เมืองนอกก็ได้กินแกงอ่อมแซ่บๆเด้อค่ะ เอาน้องแก้วนะคะน้องแก้วอยู่ฝรั่งเศสนะคะกล้วยไม้ชาแนลมานำเด้อค่ะ หมกบวบหวานหวาน หน่อยละสะออนอยู่นี่มีบวบขาย ฮ้อนค่ะฮ้อน บวบคือเก่าแล้วค่ะมาจากอินเดีย ปลาไก่อินเดีย มาเด้อจ้าปลาไก่ปลาไก่บ้านปลาไก่หาซื้อบวบได้บ่จ้า หน่อยละสะออนผักสวนครัวประยุเด้ อยากได้ผักอัน โหระพาของประยุอะเนาะเก็บใส่แช่แข็งไว้ได้ของหน่อยมันตายเบิด ซื้อเม็ดมาจาก เมืองไทยบ่ทันได้เพาะอยู่ค่ะบัดนี้รอมันเข้าหน้าหนาวก่อนถึงสิเพาะ ซื้อใบโหระพามาซื้อใบกะเพรามา ซื้อบักเขือเปราะมาค่ะ ยายโกมเห็นบ่เนี่ย มาเด้อยายกลมจ๋า มากินน้ำหน่อยเด้อเอ้ยแซ่บหลาย เผ็ดค่ะ เมนูใดกับเผ็ดคือเก่าหน่อย เสือบอจะก้อนอ่ะ อยู่ประเทศอื่นน่ะหน่อยบ่ค่อยได้กินพริกเลย ถือว่าพริกเม็ดหนึ่งหน่อยใส่เม็ดหนึ่งนี่หน่อยแบบว่า ตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube นี่แบบว่าเฮ็ดเม็ดหนึ่งซะก่อนนะคะแบบว่าสิตายให้ได้ได้เผ็ดหลายตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube เนี่ย เฮ็ดให้หน่อยกินเผ็ดได้หลายขึ้นเพราะอีหยังบ่ค่ะ มันกินอาหารไทยทุกมื้อเนาะแม่นมันวะหน่อยกินอาหารไทยคุมื้อ มันก็เฮ็ดให้บ่ว่าลิ้นเฮาเริ่มชินแล้วบ่ค่ะ แต่ก่อนบ่ได้กินปานใด พอลูกมันน้อยๆอยู่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว บ่มีเวลา ตอนนี้ลูกเริ่มใหญ่ละ มีเวลาเฮ็ดของที่แบบเราอยากกินได้นะคะ ประมาณนี้ ไป มื้อนี้มาสั้นๆมาเร็วๆไปเร็วๆเด้อค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปกินต่อหลังไมค์คือเก่า เดี๋ยวสิฟ้าวไปเฮ็ดธุระเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เอาแค่นี้ค่ะคำสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ ไป ขอบคุณทุกคนค่ะมาให้กำลังใจหน่อยนะคะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยนะคะเด้อพอคลิปหน้านะคะเนาะ Thank you so much for watching my video and hope you enjoy and see you next clip. Bye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ.